สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่อยู่ในประเทศสวีเดน วันนี้มาตามเงื่อนไขที่ รับปากน้องคนหนึ่งเอาไว้นะคะ ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ห่างเหินไปนานเลยเกี่ยวกับการพูดนะคะ ในคลิปแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ มันตรงกับอาชีพของเราพอดีที่จะ เอามาเผยแพร่แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าควรจะทำยังไง ตัวเองก็เคยป่วยแล้วก็ขอความช่วยเหลือ นะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในประเทศนี้นะเคยทำงานเคยเสียภาษี เมื่อป่วยแล้วก็จะต้อง ขอความช่วยเหลือนะมันเป็นสิทธิ์ของเรานะมันเป็นสิทธิ์ของเราอย่างเต็มที่เลย เราเคยเสียภาษีให้กับคนอื่นๆนะเอาเงินที่เราเสียภาษีไปเอาไปใช้กับสิ่งอื่นๆ คนอื่นๆก็ได้รับไป แต่เมื่อเราป่วยนะ เราจะต้องเรียกร้อง ถ้าเราไม่เรียกร้องก็คือเราจะตัดสิทธิ์ของเราไปนะ เราอย่า นอนทับสิทธิ์ของเรานะมาดูกันเลยว่าควรจะทำอย่างไร อย่างน้องคนที่บอกนี้ก็คือเขา ไป เป็นเส้นเลือดในสมอง แตกแล้วก็เกิดพิการ เดินเหินไม่สะดวกทำงานไม่ได้ ทุกอย่างคือไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่ควรจะทำยังไงนะนั่นก็คือ สิ่งแรกที่เราควรจะทำเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่คอมมูนอะไรนะอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะ ให้ติดต่อ เมื่อเราป่วยแล้วใช่ไหมเราไปโรงพยาบาลมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ทางโรงพยาบาลใหญ่ที่เป็นโรงพยาบาล akut เนี่ย รับคนไข้ที่เขาป่วยไปรักษาพยาบาลเมื่อ จะหายดีหรือว่าหาย พอประมาณเขาก็ส่งกลับบ้านแล้ว เพื่อที่จะให้ vårdcentralen หรือว่าสถานีอนามัยตามจุดต่างๆ รับ เอากลับบ้านนะคะรับเอากลับมารักษาที่สถานีอนามัย หรือว่า vårdcentralen ที่ใกล้ๆกับที่เราอยู่ ใน kommun หรือในอำเภอที่เราอยู่นั่นเองนะคะ นั่นก็คือ เราก็รู้อยู่ว่า เมื่อเราเป็นอย่างเส้นสมอง แตกหรือว่าการไปเป็น เส้นเลือดขาดออกซิเจนไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆ หรือ stroke เนี่ยนะคะ มันจะหายขาดไม่ได้ โดยสิ้นเชิง คือมันจะต้องมีอาการแทรกซ้อนเข้ามา คือมันจะขาดประสิทธิภาพ อย่างใดอย่างหนึ่งในระบบการทำงานของสมองเรา แม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของร่างกายนะ ทีนี้ในเมื่อเรากลับมาจากบ้านจากโรงพยาบาลใหญ่มาอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหม เราก็ยังไม่มีประสิทธิภาพที่จะไปทำงาน สิ่งที่เราจะทำคือเราต้องมีการติดต่ออยู่ตลอดเวลาที่ Vårdcentralen เพื่อให้ Vårdcentralen เนี่ยเขาจะได้ติดต่อกับเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรา ทำงานใช่ไหมเคยทำงานแล้วก็ มีการประสานงานอยู่กับ ทาง ประสานงานอยู่ทางกับ Försäkringskassan นั่นก็คือเขาจะจ่ายเงินให้เราไหมอะไรยังไง เราสามารถไปทำงานได้หรือยังอะไรเงี้ยเขาจะต้องมีการ เราจะต้องมีตัวนี้เข้าไป แสดงให้เขาตัวนี้ที่ว่านี่ก็คือการที่เราไปติดต่อ Vårdcentralen ที่เรา อาศัยอยู่ใน kommun ที่เราอาศัยอยู่ นั่นก็คือ เมื่อเราติดต่อเข้าไปปุ๊บเราก็เป็นคนไข้ของเขาโดยอัตโนมัติ เขาจะต้องหา เขาเรียกอะไร กายภาพบำบัดต่างๆให้เรา ทุกเงื่อนไขนะ เดินไม่ได้หรืออะไรก็เราจะต้องมีการ นัดพบ กับ sjukgymnast หรือว่า fysioterapeut นะคะที่เขาจะได้มีการ ช่วยเหลือเรา träna ให้เรา การเดินการยกของนะ ยังจะมี arbetsterapeut ที่เขาจะช่วยเราว่าเขาจะให้สิ่งต่างๆที่เราสามารถนำเอาไปใช้ในบ้านที่เราอยู่นะอย่าง rullator อย่างที่ รถ เข็น นะที่เราสามารถเดิน รถเข็นเดินหรือว่าไม้เท้าอะไรต่ออะไรที่เขามีอุปกรณ์ที่เขามีอยู่ในที่โรงพยาบาล เขาสามารถที่จะ ให้เรายืมเอามาใช้ในบ้านของเราได้นะแล้วเขาก็จะมีการเขียน จดไว้นะการเขียนการบันทึกไว้ใน journal หรือว่าการบันทึกข้อมูลของคนไข้ไว้ เมื่อมันมีอะไร ต่างๆเกี่ยวกับ Försäkringskassan เขาก็จะสามารถดูในสิ่งนี้ได้ คือทุกอย่างเราจะต้องขอความช่วยเหลือหมดเลยนะ ไม่ว่าอะไรสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นกับเรากินอาหารไม่ได้กลืนไม่ลงหรืออะไรเราจะต้องติดต่อกับ Vårdcentralen อยู่ตลอดเวลา เพื่อที่เขาจะได้ ให้เราไปตามจุดต่างๆได้ถูกต้องค่ะเขาก็จะมีการ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็จะมีการ bedöma คือ ดูว่าเราน่ะอยู่ในสภาพไหน ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม ยังทำงานไม่ได้ อะไรต่ออะไรเขาก็จะมีการบันทึกข้อมูลไว้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนไข้ อย่างเราที่เป็นชาวต่างชาติ เราจะต้องสะสมข้อมูลต่างๆ การช่วยเหลือต่างๆ ไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ปัดเราออกจากระบบ เข้าใจไหม ถ้าเรายังมานอนอยู่ที่บ้านรอให้คนมาช่วยเหลืออย่างเงี้ยไม่ได้ เราจะต้องมีการตื้อกับทางที่เขาช่วยเหลือเรานะ คนไทยก็ฉลาดอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการพูดการจาขอความช่วยเหลือนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นการยุ่งยากลำบากไม่อยากเข้าไปรบกวน อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ จะต้องมีการติดต่อเข้าไป ถ้าติดต่อไม่ได้นะ ติดต่อเข้ามาที่เราเดี๋ยวเราจะช่วยว่าควรจะทำอย่างไรนะคะสำหรับคนที่อยู่ที่นี่แล้วไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีใครที่จะคอยดูแล ไม่มีใครที่จะคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือนะ ก็ติดต่อมาได้สำหรับการเป็นพยาบาลก็ช่วยเหลือคนไข้มาตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ หวังว่าการพูดสดๆแบบนี้จะให้ข้อมูลได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ